ครับวันนี้เรามาที่จังหวัดพิจิตรนะครับ มาอยู่ที่ บึงสีไฟ มาชมบรรยากาศของบึงนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้ ซึ่ง กว้างมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า บึงสีไฟนี้เป็นบึงที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้านะครับ ประวัติจังหวัด พิจิตรแปลว่างาม เมื่อกล่าวถึงเมืองพิจิตรจึงหมายถึงเมืองงาม เมืองที่มีเสน่ห์ประทับใจ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือเป็น ที่ประสูติของพระสรรเพชญที่แปดหรือพระเจ้าเสือ พระเจ้าแผ่นดินของกรุงศรีอยุธยา และเป็นเมืองที่ให้กำเนิดนักปราชญ์ราชบัณฑิต คือพระโหราธิบดี บิดาของศรีปราชญ์จังหวัดพิจิตร เป็นจังหวัดที่เก่าแก่มาก จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เชื่อกันว่าพระเจ้า เอ่อเจ้าการจนกุมารพ่อปู่ พระยาโคตรบอง โอรสพระยาโคตรเทวราช เป็นผู้สร้างเมือง เหนือฝั่งแม่น้ำน่านในปีพศหนึ่งหกศูนย์หนึ่ง เดิมมีหลายชื่อคือเมือง สะหลวง เมืองโอละบุรี เมืองชัยบวร เมืองปากยม ดินแดนอันเป็นเขตจังหวัดพิจิตร อยู่ในที่ราบลุ่มตอนใต้ของภาคเหนือ ในดินแดนสุวรรณภูมิ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีลำน้ำยมและลำน้ำ น่านไหลผ่าน ลักษณะพิเศษของดินแดนจังหวัดพิจิตร เติมเต็มไปด้วยห้วยหนองคลองบึง จังหวัดพิจิตรเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตร เพราะเป็นตะกอนที่เกิดจากน้ำท่วมทับถมทุกปี
อ้าวไป
แล้วก็มีปลาชุกชุม นี่ค้าค้าขาย หาบหาบของขาย รูปปั้น
พระเจ้าเสือ
นี่คำขวัญพิจิตร ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่องตำนานเมืองชาละวัน บึงสีไฟ บรรยากาศ บึงสีไฟ จระเข้จระเข้ โอ้จระเข้ตัวใหญ่เลยครับ ยินดีต้อนรับ สู่เมืองชาละวัน ศาลากลางน้ำบึงสีไฟ จระเข้ ในบึงนะครับก็จะมีศาลาเดินมาจาก ฝั่ง ประตูทางเข้านะครับเดินออกมา ประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับมีศาลาอยู่ มีศาลาใหญ่ศาลาเล็กนะครับที่อยู่กลางบึงเพื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมวิวนะครับ บรรยากาศ ยามเย็นดีมาก จะเกิดขึ้นในสมัยที่พิจิตรมีเจ้าเมืองปกครอง ตามตำนานกล่าวว่ามีตายายสองสามีภรรยา ออกไปหาปลานะครับพบไข่จระเข้ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง จึงเก็บมาฟักเป็นตัวแล้วก็เลี้ยงไว้ในอ่างน้ำ เพราะยายอยากเลี้ยงไว้แทนลูก ต่อมาจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นจึงนำไปเลี้ยงไว้ในสระ ใกล้บ้านหาปลามาให้กินประจำ ต่อมาตายายหาปลามาให้เป็นอาหารไม่พออิ่ม จระเข้ตัวนั้นจึงกินตายายเป็นอาหาร เมื่อขาดคนเลี้ยงดูให้อาหารนะครับจระเข้ใหญ่จึงออกจากสระไปอาศัยอยู่ในแม่น้ำน่านเก่าซึ่งอยู่ห่างจากสระตายายประมาณห้าร้อยเมตร แม่น้ำน่านเก่าในสมัยนั้นนะครับยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์ปลานานาชนิด และมีน้ำบริบูรณ์ตลอดทั้งปี จระเข้ก็เที่ยวออกอาละวาดในแม่น้ำตั้งแต่ย่านเหนือเขตวังกะดีดงชะพูจนถึงเมืองเก่านะครับแต่ด้วยจระเข้ใหญ่ของตายายไม่ได้เคยลิ้มเอ่อได้เคยลิ้มรสเนื้อมนุษย์แล้วจึงก็เที่ยวอาละวาดกัดกินคนทั้งทางบกและ ในน้ำนะครับไม่เว้นแต่ละวันจึงถูกขนานนามว่าไอ้ตาละวัน ด้วยสำเนียงภาษาพูดของชาวบ้านที่เรียก ตามด้วยความดุร้ายที่มันทำร้ายคนนะครับไม่เว้นแต่ละวันต่อมาก็เรียกเพี้ยนเสียงเป็นไอ้ชาละวัน